ครับสวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับเมื่อนี้มาเปิด ราคาแม่ท้องกับ แม่แยกลูก แพ็คคู่ครับ เพิ่นเปิดไว้ 145,000 บาท
ต่อรองได้
ต่อรองราคาได้ ยกก็ได้แยกก็ได้เป็นบ่ใหญ่เวท
ได้ครับได้ครับ
ยกก็ได้แยกก็ได้เด้อครับพี่น้อง ขอเบอร์โทรไว้ก่อน
0827499122
0827499122ครับ พ่อใหญ่เวทครับโทรมา ต่อรองราคากับเพิ่นได้เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่แรกก่อนครับนี่ครับ แม่นี่ก็จะเป็นแม่แยกลูกครับแม่นี่ ออกลูกกระทบเนี่ย ท้ายสูงหลายปานใดใหญ่เวท ท้ายสูง140บวกครับแม่นี่ หน้าหนาตันตันครับ สีแดงเม็ดสีได้ ความหนาได้ความยาวก็ได้ครับแม่นี่ แข้งขาโอเคครับ ตำหนิหางดอกขาทุกขาถอน
รับประกันตำนี้
สวงสุดตำหนิบ่มีเนาะแม่นี่
เบิดรับประกันเบิด
แม่นี่เพิ่นรับประกันครับเป็นแม่แยกลูกเด้อครับพี่น้องแม่นี่ ถ่ายสูง140บวกผมว่าได้ดอก150เพิ่นประกันให้140บวกครับ เบิ่งถ่ายครับ หนา แดงครับแม่นี่แข้งขาดี หางก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นะครับย่างจูงอ้อมจักรอบกระดานใหญ่เวท จูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เบิ่งท่าย่างครับ งัวเป็นออกลูกกระทบเนี่ยครับแม่นี่เป็นลูกกระทบ หน้าหนาตันตัน ลำโตยาวครับแม่นี่ เป็นแม่แยกลูก ลูกที่เท่าไหร่แม่นี่
สองผสมนี่ล่ะ
ลูกสองพร้อมผสม ลูกสองกำลังที่ผสมนี่ครับพี่น้องแม่นี่เป็นลูกที่สอง กำลังที่ผสม ลูกตัวหนึ่งผ่านแล้วลูกที่สอง ถ้าผสมก็คือเป็นลูกที่สองในท้องนี่ครับ เบิ่งลำโต สมมติดีอยู่ครับแม่นี่ใหญ่ ถึงใหญ่ถึงหนาครับเนื้อหนังดีเป็นลูกกระทบ
ครับจับของได้ก็ได้ลูกของได้
รูปได้บายได้เนาะ ตำนี้เพิ่นก็รับประกันเด้อครับพี่น้องตำนี้รับประกันตำนี้ ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาต่อรองราคาเพิ่นได้ เพิ่นเปิดไว้145,000 บาท ต่อรองราคาได้ นะครับตัวที่แรกครับตัวนี้ หรือว่าสิ ยกคู่หรือแพ็คคู่หรือสิแยกก็ได้ครับโทรมาต่อรองกับเพิ่นครับเดี๋ยวสิเอาตัวที่สองมาให้เบิ่งครับ ตัวที่สองนี่สิเป็นแม่ท้อง เป็นแม่ท้องครับตัวที่สองเป็นงัวคอกเดียวกันเด้อครับพี่น้อง สองตัวนี่เป็นงัวคอกเดียวกันนี่ครับ เป็นแม่ท้อง แม่นี่ท้องจักเดือนไงเวียด
7 เดือนก็หา8 เดือนละ
7 เดือนเข้าหา8 เดือนเป็นแม่ท้อง ท้องไม่ขึ้นครับพี่น้องท้องไม่ขึ้น ท้ายสูงหลายปานใดยายเวียดแม่นี่
กัน140บวกเบิด
ประกัน140บวกเบิดเนาะหันข้างๆไม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ แม่นี่มีตำหนิหยังบ่
เอามาว่ามีอันนี้น้อยนึงยังก่อนนี่ห้อยขีดไอ้น้ำบักจับนี่
ตำหนินี่บ่มีเนาะมีแต่ห้อยขีดน้ำก็จับอยู่ นอกฝั่งทาง ซ้าย ตำหนิบ่มีรับประกันตำหนิรับประกันท้อง
ท้องรับประกันท้อง
รับประกันท้องพร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งใบเบิ้งหลอดครับเบิ้งใบเบิ้งหลอด นี่ครับเป็นลูกไม่ขึ้น นี่ครับใบ แล้วพริกหลอด นี่ครับ เบิ้งใบเบิ้งหลอดวันที่ผสม กำหนดคลอดประมาณ วันที่2เดือนมีนา65ครับ ครับเดี๋ยวเบิ้งหลอดครับนี่ครับหลอด
วัวลูกสองในท้อง
หลอดครับ โอเคชัดเจนครับ เป็นงัว ลูกสองในท้อง เป็นงัวลูกสองในท้องเด้อครับพี่น้องแม่นี่ เบิ้งลำตัว ความลึกแม่นี่จะได้ความลึกครับ ความลึก ครับได้ความลึก ได้โบดติดโบดน้ำแน่อยู่ครับ ผ้ากระตุกอีกแล้วเนาะบัดเนาะ นี่ครับ ท้องกำลังได้กินน่องครับปีหน้าได้กินน่องแน่นอนครับ7 เดือน 7 เดือนจะ8 เดือน7 เดือนจะ8 เดือนครับนะครับ เอายางอ้อมจักบาทกันนะยายเวียดยางจุงอ้อมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งท่ายางกันนะแม่นี่
ครับวัตถุโตครับ เวทยกใดรูปใดวัตถุโตครับ
จกได้ใบได้ครับพี่น้องหูดีอยู่ครับ อ้าวจูงจูงจูงยางอ้อมไปจักบาทกันนะจูงไปด้านหน้าจักหน่อย ยางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง นะครับ จูงกลับมาเป็นแม่ลูกที่สองเนาะ ลูกสองในท้องครับแม่นี่ เอาเบิ่งครับ เพิ่นเปิดไว้แพ็คคู่ครับสองแม่นี่ ยกได้แยกได้ เปิดไว้145,000ต่อรองราคาได้ครับ
เวทตัวจริงเสียงจริงฟันไม่มี
ครับเพิ่นแต่งตัวรอครับเมื่อนี่ โทรมาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับ หรือว่าจะให้ ส่งเพิ่นก็มีรถส่งครับ ตอนนี้หมอติมเพิ่นก็ไปส่งงัวอยู่ เว้าง่ายขายง่ายครับเว้าถึก ใจเพิ่นจัดให้ได้เบิดครับ แต่ว่าโทรมาเว้ากันพูดคุยกัน งัวอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาเบิ่งตัวจริงได้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล ถ้าอยากเบิ่งตัวจริง เขามาเบิ่งได้เลยครับ เพิ่นอยู่ เฮียนตลอด24 ชั่วโมงอยู่ครับเพิ่นก็ พัดกันอยู่บางเที่ยยายเวียกบ่อยู่ยายจอมก็อยู่ครับนี่ครับ สองแม่นี่หนาๆตันๆครับแม่นั่นเป็นแม่แยกลูกครับ เป็นแม่คอกเดียวกัน อยู่น้ำกัน นะครับ รูปได้บายได้ แม่นี่จะออกสีขาวขัวสีขาวเปลือก สีขาวขัวครับนี่ ความหนาไว้ใจได้เลยครับแม่นี่ ความสูงกับ140บวกเพิ่นรับประกันให้ทั้งสองแม่ คุณครับ ใหญ่หนา อ้วนดีครับ ได้บวชครับแม่ท้อง ครับเดี๋ยวจูงมาอีกไงจอมจูงมาเนี่ยจูงมาคู่กันอีกจักหน่อย
ลองดู
งัวหูดีอยู่ครับพี่น้องงัวหูดี ครับ ความยาว แม่แดงได้ความยาว ทึ่งยาวทึ่งหนาทึ่งลึกคือกันครับ แม่แดง แม่นี่จะเป็นง้อผุ่มๆแน่จักหน่อย จะออก เตี้ยๆครับ แต่ว่าความหนาได้ หนาโพนใหญ่พร้อมครับ แม่นี่ แข้งขาก็ใหญ่ครับนี่ครับ
กันตำนี้บัด
สองแม่นี่เพิ่นก็รับประกันตำหนิ เบิดครับ มีตำหนิหยังรับคืนเนาะมีตำหนิรับคืนครับเพิ่นว่าบ่มีตำหนิ สิมีแน่แต่ห้อยน้ำมันก็จับขูดเท่านั้นแหละครับ แม่ท้องนี่ นะครับทายิงทายืน แม่นี่ก็สีแดง ครับผู้ใดสนใจก็โทรมา ขอเบอร์โทรไหมแน่ยายเวทเบอร์โทร
0827499122
0827499122ครับ โทรมาสอบถามต่อรองราคาครับพ่อใหญ่เวทได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆบัดท้าใหญ่เวทเพิ่นได้ตัวงามๆราคา ไปได้มาได้พอฟังก็ จะบ่ได้พลาดครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้มาเปิดทุกมื้อแล้วนะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม